สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเป็นเรื่องของการพัฒนาวัตถุประสงค์ทางธุรกิจเชิงกลยุทธ์เนาะนะครับ คราวนี้ประเด็นสาระง่ายๆก็คือว่าเอ๊ะวันนี้ถ้าเราจะเริ่มต้นตั้งวัตถุประสงค์ทางธุรกิจเนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการสื่อสารและเป็นตัวชี้วัดและเป็นแนวทางในการขยับเขยื้อนองค์กรของเราเนี่ยเราต้องพัฒนามาอย่างไรนะครับ ซึ่งประเด็นสาระสำคัญนี้เราก็เลยจะมาดูไอ้ตรงสีแดงนี้ก็คือว่าวัตถุประสงค์ทางธุรกิจเชิงกลยุทธ์เนี่ยมันมีแนวทางการพัฒนามาได้อย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะย้อนกลับมาดูว่าแนวคิดในการที่มันจะเอา ข้อมูลต่างๆมาประกอบในการที่จะคิดว่าวัตถุประสงค์ของเราควรจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยนะครับ มันก็มาจากการที่เราพยายามที่เข้าใจก้อนที่หนึ่งก่อน นะก้อนที่หนึ่งก็คือตัวของพันธกิจ ซึ่งแปลง่ายๆก็คือว่า พื้นฐานของธุรกิจของเราเนี่ยถูกตั้งมาเพื่อโดยโดยวัตถุประสงค์อะไรและมาทำอะไรเป็นพื้นฐานเนาะนะครับ ส่วนวิสัยทัศน์เนี่ยก็จะเป็นภาพในอนาคตที่เราอยากให้ธุรกิจนี้ไปหรือขยับออกไป นะครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายในอนาคตนะครับ ส่วนตัวโมเดลธุรกิจเนี่ยก็คือการเข้าใจว่าองค์ประกอบของธุรกิจที่จำเป็นกลไกขับเคลื่อนให้ธุรกิจนี้ไปได้และอยู่ได้เนี่ย มัน มีองค์ประกอบอะไรบ้างแล้ววันนี้เนี่ยมันไปได้ในทิศทางที่สอดคล้องกับ สิ่งที่มันควรจะไปหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งที่จำเป็นจะต้องมา สร้างความเข้าใจ ก่อนที่จะไปคิดเรื่องของวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการที่ผ่านมา แล้วก็การดำเนินการในอนาคต ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆจะมีอะไรบ้างก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยภายนอกซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีแล้วก็กฎหมาย หรือว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมเองนะครับซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการที่มีภาวะการแข่งขันสูงหรือต่ำสินค้าทดแทนมากหรือน้อยมีสินค้าใหม่เข้ามาได้หรือยากแล้วก็แรงกดดันหรือว่าอำนาจการต่อรองของลูกค้าและคู่ค้าที่มันเกิดขึ้น นะครับ คราวนี้ นอกเหนือจากไอ้ข้อมูลเหล่านี้ที่มันจะต้องมาค่อยๆขมวดคิดๆแล้วเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลสำคัญอีกก็คือเรื่องของข้อมูลจากผู้ถือหุ้นผู้มีส่วนได้เสีย ข้อมูลจากพนักงาน ข้อมูลความเสี่ยงและข้อมูลคณะกรรมการตรวจสอบ รวมถึงข้อมูลประกอบ การ ของธุรกิจทางการเงินเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เอามา เอามาดูนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ก้อนก้อนข้อมูลเหล่านี้เนี่ย นะครับเราก็จะเอากลับเข้ามา พิจารณาร่วมกับไอ้ก้อนนี้นะครับก่อนที่เราจะมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยความสำเร็จระดับอุตสาหกรรมนะครับปัจจัยความสำเร็จอุตสาหกรรมนี่คืออะไรก็คือ อ่าการที่แต่ละธุรกิจเนี่ยในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะสามารถอยู่รอดได้เนี่ยมันจะมี สิ่งที่จะต้องพิจารณาสำคัญสำคัญอยู่นะครับถ้าคิดง่ายๆก็คือว่าถ้าบริษัทกอไก่จะอยู่รอดในอุตสาหกรรมนี้ได้มันจะต้องมีอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยสำคัญ ซึ่งถามว่าเอาปัจจัยตรงนั้นตรงนั้นมาจากไหนมาดูก็คือเอามาดูจากว่าเอ๊ะธุรกิจที่มันอยู่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเขาเขาอยู่ได้ด้วยอะไร นะครับอย่างเช่นธุรกิจร้านทองเนี่ยเขาอาจจะไม่อยู่ได้ด้วยการซื้อขายทองแต่เป็นลักษณะของการอยู่ได้ด้วยการที่จำเป็นจะต้องมีการ ฝากขายทองหรือมีลักษณะของการให้กู้นะครับผ่านรูปแบบของ ของ การจำนำทองเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือปัจจัยในความสำเร็จที่จำเป็นที่จะต้องมี หรือพิจารณาให้เรียบร้อยว่าเอ๊ะจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่เป็นข้อมูลก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองเนี่ย วันนี้เนี่ยมันมี อะไรบ้าง ที่ เราขาดไปในปัจจัยความสำเร็จ ในอุตสาหกรรมนั้น นะครับ ซึ่ง จากปัจจัยความสำเร็จอุตสาหกรรมที่เราเอามาใช้ในการกรองว่าวันนี้จากข้อมูลที่เรามี มันทำให้เราเนี่ยไปได้ดีขึ้นหรือว่าเรากำลัง จะเป็นว่าก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นจากปัจจัยความสำเร็จเพื่อหนีจากคู่แข่งเก่าๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นตัวตั้งต่อว่าเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมาย ด้านความได้เปรียบในการแข่งขันเราจะขยับเป็นอะไรหรอนะครับเช่นการมีทุนเยอะเพื่อทำให้สามารถจัดการคุณภาพสินค้าได้ หรือลักษณะของการผลิตเยอะเพื่อทำให้ได้ต้นทุนต่อหน่วยที่มันต่ำลงนะครับหรือจะเป็นต้องมี อาร์ แอนด์ ดี เยอะเพื่อทำให้เกิดลักษณะของความแข่งขันด้านของความแตกต่างของสินค้าได้อย่างชัดเจนนะครับพวกนี้ก็จะเป็นเป้าหมายด้านของความได้เปรียบในการแข่งขันที่เราที่เรา จะพิจารณาว่าเราจะไปในทางไหนนะครับ นะคราวนี้พอเราพิจารณาเรื่องของความได้เปรียบในการแข่งขันได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาต่อเรื่องของเอ๊ะปัจจัยความพร้อมภายในเช่นมีคนเพียงพอไหมมีเทคโนโลยีเพียงพอไหมนะครับมีกระบวนการที่ดีเพียงพอไหมนะครับมีเครื่องจักรอุปกรณ์เพียงพอหรือเปล่านะครับมีทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยไหม หรือว่ามีลักษณะของ branding ที่แข็งแรงพอหรือไม่นะครับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเราจะกลับมา กรองว่าเอ๊ะเราควรจะขยับเขยื้อนไปมิติไหนที่สำคัญโดยการที่เราเอาเอามา map โดยใช้เครื่องมืออย่างเช่น Balance Scorecard ที่มันจะโฟกัสในสี่ด้าน ที่สำคัญว่าเอ๊ะเราจะไปโฟกัสตรงไหนดีนะครับตรงนั้นก็เป็นเรื่องของ พิเคราะห์ถึงเรื่องของการเงินด้านของลูกค้ากระบวนการ การเรียนรู้และการเติบโตนะครับ ซึ่งไอ้สามสี่มิตินี้เนี่ยเราจะไปพิจารณาควบคู่กับแนวทางปฏิบัติที่ดีอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งไอ้สี่ก้อนที่เป็นมิติหลักๆเนี่ยเรื่องเงินเรื่องลูกค้าเรื่องกระบวนการและการเรียนรู้การเติบโตเนี่ยพอไปเทียบกับแนวทางปฏิบัติที่ดีของอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะเจอว่าเอ๊ะ เราควรจะมีการขยับเขยื้อนอย่างไร นะครับซึ่งเป็นลักษณะของแนวทางในการที่ขยับเขยื้อนซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีควรจะเอาไปใส่ตัวต้นแบบธุรกิจอีกอันหนึ่งตัวต้นแบบธุรกิจก็คือเป็นงบการเงินล่วงหน้าที่เรามีการใส่สมมติฐานแล้วดูว่าถ้าเปลี่ยนแปลงของสมมติฐานภายใต้สิ่งที่เราคิดในเรื่องของแนวทางปฏิบัติที่ดีต่างๆเนี่ยมันจะมีการต้องใช้ต้นทุนต้องมีการลงทุนอะไรเพิ่มนะครับหรือจะต้องขยับเขยื้อนไปโดยการที่จะ หาแนวทางในการเข้าถึงตัวทรัพยากรรายได้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาเป็น สมมติฐานต่างๆที่เกิดขึ้นพร้อมกับผลลัพธ์ของสมมติฐานนะครับ ในกระดาน Excel หนึ่งอันที่ เอางบการเงินล่วงหน้ามาเป็นเครื่องมือในการที่เราจะมาดูเรื่องของความไวในการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆตามสมมติฐานที่เกิดขึ้น นะครับเมื่อตัวต้นแบบภายใต้สมมติฐานที่เราพิเคราะห์แล้วเนี่ยมันฟิตและมันใช้ได้แล้วนะครับเราก็เอาเงื่อนไขของสมมติฐานต่างๆเนี่ยเข้ามา ทำสิ่งที่เรียกว่าวัตถุประสงค์ทางธุรกิจนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มาเป็นเช่นเราต้องมีการเติบโตเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราถึงจะอยู่รอดและสามารถแข่งขันได้ในระดับของอุตสาหกรรม นะ หรือเราจำเป็นจะต้องมีการลงทุนในทรัพยากรตรงไหนบ้างที่ทำให้เราได้เปรียบมากขึ้นนะครับ นะฮะ หรือเราจำเป็นต้องปรับกระบวนการตรงไหนบ้างที่เราจะทำให้มันสามารถตอบสนองลูกค้าได้ดีขึ้นซึ่งนำมา ถึง ความต้องการสินค้าหรือบริการของเราที่มันมากขึ้นมากกว่าตัวสินค้าเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์มันจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นข้อๆคือข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม นะฮะ ข้อสี่นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาแตกตัวว่าเอ๊ะถ้าเราบอกว่าตัวนี้มันสำเร็จตัวนี้ไม่สำเร็จเนี่ยมันจะต้องมีการ ประเมินหรือมีประเด็นในการชี้วัดอย่างไรนะครับเป็นเส้นทางนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นภาพสรุปว่าเอ๊ะถ้าวันนี้เราต้องการที่จะพัฒนาวัตถุประสงค์เชิงธุรกิจเนี่ยจำเป็นจะต้องมีกี่กระบวนการที่เกี่ยวข้องและจำเป็นต้องมีตัวข้อมูลอะไรบ้างและจำเป็นต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างซึ่งถ้าให้สรุปตอนนี้ก็คือเครื่องมือสำคัญที่จำเป็นจะต้องมีก็คือจะต้องมีเรื่องของตัว Balance Scorecard หนึ่งอันนะครับตัว งบการเงินล่วงหน้าของสมมติฐานอีกหนึ่งอันนะครับข้อมูลที่จำเป็นจะต้องใช้เนี่ยก็จะมีข้อมูลเรื่องของ วิสัยทัศน์พันธกิจโมเดลธุรโมเดลธุรกิจเนาะ ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงปัจจัยภายนอกภายในข้อมูลจากผู้ถือหุ้นลูกค้าข้อมูลพนักงานข้อมูลจากความเสี่ยงข้อมูลประกอบการเงิน ข้อมูลแนวทางปฏิบัติที่ดี นะฮะสิ่งที่จำเป็นจะต้องมาสังเคราะห์ก็คือเรื่องของปัจจัยความสำเร็จ เป้าหมายด้านความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ ความพร้อมด้านปัจจัยภายในนะครับ แล้วก็จะมาเป็นเรื่องของสังเคราะห์แล้วก็ระบุชัดเจนว่าเอ๊ะวัตถุประสงค์ทางธุรกิจเนี่ยคืออะไร โดยที่เรามีเจ็ด step เนี่ยเป็นหลักในการที่จะดำเนินการนะครับส่วนตัวชี้วัดเนี่ยจะเป็นทำหลังจากตัวของเจ็ด step นั้นที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะขอบคุณมากครับ